สวัสดีครับ ผมช่องบ่าวโพนทองคนเด็กก็เจออัดหน้าต่อคลิปอีกคลิปหนึ่งนะครับ ผมก็อันนี้คือเป็นภาพบรรยากาศของจัดงานวันเกิดของหลวงปู่ศิลาสิริจันโทที่เป็นลานจอดรถแล้วก็กลางโดมยาวไปเลยนะ ก็วันที่ 14 ที่ผ่านมา แล้วก็มีผู้หลักผู้ใหญ่มาเต็มไปหมดเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นตัวแทนขององค์สมเด็จพระเทพคือหม่อมหลวงกิติยาอะไรนะนี่นะผมก็จำไม่ได้นะต้องขอโทษด้วยที่นำน้ำสงของพระเทพประทานมาให้สงหลวงปู่นะ แล้วก็มีอดีตรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมนายสุทันคลังแสงก็มากับภรรยาด้วย และพลเอกประชาคมนอกนะก็มาด้วยทุกคนนะแบบคนใหญ่โตมาเต็มเลยนะ นี่ก็เป็นโดมซึ่งเป็นภาพบรรยากาศของโดมนะที่ผมถ่ายมาเป็น2คลิปผมมาตัดมารวมกันนะนี่ก็ฝากกดติดตามช่องยูทูบบ่าวโพนทองก็เด็กอีสานให้ผมช่างหนึ่งช่องนะเอาทุกคนฝากกดติดตามฝากกดแจ้งเตือนชมภาพบรรยากาศไปด้วยกันทุกคนท่านในคลิปผมนะเอาฝากสวัสดีนะครับผม
โนปเทนังโตเมหิปุญญังปัสสุตังอนาปกันติภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเต
การประกอบพิธีบำเพ็ญกุศลทักษิณานุปทานถวายแด่อุปราชาจารย์ของพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระราชวัชรธรรมโสพลหลวงปู่เจ้าคุณดร.มหาศิราสิริจันโทได้ประกอบพิธีเป็นที่เรียบร้อยดีแล้วนั้น ในลำดับพิธีต่อไปจะได้ประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์สมโภชอายุวัฒนมงคลเนื่องในโอกาสเจริญอายุวัฒนมงคลของพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระราชวัชรธรรมโสพลหลวงปู่เจ้าคุณมหาศิราสิริจันโทครับ กราบขอบพระคุณในความเมตตาของพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระเทพวชิรวิมลเจ้าคณะจังหวัดร้อยเอ็ดธรรมยุทธ์ จะได้เมตตาเป็นต้นเป็นประธานในการประกอบพิธีบำเพ็ญกุศลทักษิณานุปทาน ในลำดับนี้เกล้ากระผมก็กลับอาราธนา พระสงฆ์ผู้ทรงสมณศักดิ์ผู้เป็นพระราชาคณะได้เกิดสู่อาสน์ประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์เนื่องในโอกาสเจริญอายุวัฒนมงคลของพระเดชพระคุณ ท่านเจ้าคุณพระราชวัชรธรรมโสพลหลวงปู่เจ้าคุณดรมหาศิราสิริจันโท ได้ขึ้นสู่อาสน์ตามราชทินานามดังต่อไปนี้ครับ ในลำดับที่หนึ่งขอกราบอาราธนาพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระธรรมวชิรนิวิทย์ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 9ธรรมยุทธวัดประชานิยมจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นต้นเป็นประธาน กราบอาราธนาพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระเทพวชิรคุณาธารเจ้าคณะจังหวัดร้อยเอ็ด กราบอาราธนาพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระเทพประสิทธิคุณเจ้าวัดวรกังโกสิตารามวรวิหาร กราบอาราธนาพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระราชพัฒนวชิรบัณฑิตรองเจ้าคณะจังหวัดขอนแก่นวัดท่าพระรามหลวง กราบอาราธนาพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระยานรักกิจเจ้าคณะจังหวัดกาฬสินธุ์ธรรมยุทธ กราบอาราธนาพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระปริยัติธีรวงศ์รองเจ้าคณะจังหวัดร้อยเอ็ดธรรมยุทธ กราบอาราธนาพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระญาณวชิรวงศ์ เลขานุการเจ้าคณะใหญ่หนเหนือ กราบอาราธนาพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระราช วชิรธรรมเมธี กราบอาราธนาพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระปริยัติวนานุกูลเลขานุการเจ้าคณะภาคสอง กราบอาราธนาพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณ พระวชิรบาทีวัดมหาธาตุทั้ง10 รูปได้ขึ้นสู่อาสน์ในลำดับนี้ขอกราบอาราธนาครับ
ขณะนี้พระสงฆ์สมณศักดิ์ทั้ง10 รูปที่ได้ถวายรายนาม ในการประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์ฉลองอายุวัฒนมงคล 80 ปีพระเดชพระคุณพระราชวัชรธรรมโสพล กำลังจะเข้าประจำยังอาสนะสักครู่หนึ่งนะครับจะได้เรียนเชิญ ถวายตาลปัตรพัดรองถัดจากนั้นจะได้อาราธนาพระปริตรพร้อมทั้งพระสงฆ์ทั้งมวล จะได้เจริญพระพุทธมนต์ ฉลองอายุวัฒนมงคลสืบต่อไป ซึ่งวันนี้ได้รับความเมตตาความอนุเคราะห์จากพระสงฆ์มหาเถระพระสงฆ์สมณศักดิ์ทั้ง10รูปนะครับจากหลายๆพื้นที่ ซึ่งเป็นความเมตตาความอนุเคราะห์ ในการประกอบพิธีในครั้งนี้จากคณะกรรมการคณะศิษยานุศิษย์ ที่รับเมตตาโดยเฉพาะเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหาราชมงคลมุนี เจ้าคณะใหญ่หนกลาง กรรมการมหาเถรสมาคมผู้ช่วยเจ้าวาดวัดไตรมิตรวิทยารามที่ได้เมตตามาเป็นองค์อธิบดีสงฆ์องค์ประธานในวันนี้ กับบัดนี้พระสงฆ์สมณศักดิ์ทั้ง10รูปได้เข้าประจำยังอาสนะเป็นที่เรียบร้อยในลำดับถัดจากนี้ขอได้เชิญท่านเสรีเยาวะอัยการผู้เชี่ยวชาญพิเศษ ได้ถวายตาลปัตรพระรองแด่พระสงฆ์ทั้ง10รูปขออนุญาตเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ เข้ากราบถวายสักการะตามลำดับสืบต่อไปนะครับ ครับสำหรับพุทธศาสนิกชนนะครับท่านผู้มีเกียรติที่เคารพที่มาแล้วนะครับได้นั่งยังที่รับรองให้เรียบร้อยเพื่อความสวยงามครับขอความกรุณานิดนึงนะครับ เมื่อท่านมาแล้วได้เข้านั่งยังที่รับรองให้เรียบร้อยนะครับเพื่อความสวยงามซึ่งบัดนี้ประธานในพิธี นั่นก็คือหม่อมหลวงสลาลีกิติยากรวุฒิศักดิ์รัตนสุวรรณนะครับประธานในพิธีได้ให้เกียรติเดินทางมาถึงในการประกอบพิธี ทักษิณานุปทานอุทิศถวายแด่พ่อแม่ครูบาอาจารย์และ ประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์ฉลองอายุวัฒนมงคล 80 ปีพระเดชพระคุณพระราชวัชรธรรมโสภณในวาระโอกาสนี้
กับขอโอกาสเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหาราชมงคลมุนี เจ้าคณะใหญ่หนกลางกรรมการมหาเถรสมาคมประธานสงฆ์ในมณฑลพิธี บัดนี้เกล้ากระผมจะขอประทานความอนุญาต จากเจ้าพระคุณสมเด็จองค์ประธาน ได้เบิกตัวผู้เข้าถวายสักการะเจ้าพระคุณสมเด็จองค์ประธานเนื่องในงานอายุวัฒนมงคล พระราชวัชรธรรมโสภณ หลวงปู่เจ้าคุณมหาศิลาสิริจันโทตามลำดับควรไม่ควรสุดแท้แต่เจ้าพระคุณสมเด็จจะเมตตา ในลำดับที่หนึ่ง กระผมขอกราบอาราธนาท่านพระครูปลัดอภิชัยอนันตวังโส ได้เข้าถวายสักการะเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหาราชมงคลมุนีเป็นลำดับที่หนึ่ง พระครูปลัดอภิชัยอนันตวังโสประธานมูลนิธิธรรมอุทยาน ในลำดับที่สองก็ผมขออนุญาตเรียนเชิญดร.หม่อมหลวง สรารีกิติยากรประธานในพิธี ได้เข้าถวายสักการะเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหาราชมงคลมุนีเจ้าพระคุณสมเด็จองค์ประธานเป็นลำดับที่สอง ในลำดับนี้ขออนุญาตเรียนเชิญครับ ในลำดับที่3ก็ผมขออนุญาตเรียนเชิญท่านดร.สุทินคลังแสงอดีต รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเข้าถวายสักการะเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหาราชมงคลมุนีเจ้าคณะใหญ่หนกลางกรรมการมหาเถรสมาคมประธานสงฆ์ ในลำดับต่อไปกระผมขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้ว่าสนั่นพงษ์อักษรผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์พร้อมด้วยท่านสิริพิมลพงษ์อักษรนายกเหล่ากาชาด จังหวัดกาฬสินธุ์ได้เข้าถวายสักการะ เจ้าพระคุณสมเด็จพระมหาราชมงคลมุนี ในนามผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ และ ลำดับสุดท้ายขออนุญาตเรียนเชิญกรรมการมูลนิธิธรรมอุทยาน โดยการนำของคุณจารณีจอมทรักษ์ได้เข้าถวายสักการะเจ้าประคุณสมเด็จพระมหาราชมงคลมุนีและบัดนี้ขออนุญาตเรียนเชิญครับ
ขอเสียให้รอบอ่ะ
สงฆ์มหาอุบาสิกาผู้สำคัญของธรรมอุทยาน ผู้อุปถัมภ์อุปถากองค์หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทตั้งแต่สมัยเป็นพระมหาศิลาสิริจันโท จนมีความเจริญรุ่งเรืองในด้านสมณศักดิ์ในบวรพระพุทธศาสนาตลอดทั้งคณะศิษยานุศิษย์จากธรรมอุทยานในการจัดงานอายุวัฒนมงคลในครั้งนี้ โดยมีคุณจารณีจอมจรักษ์ เป็นแม่งานในการจัดถวายพระเดชพระคุณหลวงปู่เจ้าคุณพระราชวัชรธรรมโสพลหลวงปู่เจ้าคุณมหาศิลาสิริจันโทครับ
ขอถวายความเคารพเจ้าพระคุณสมเด็จ พระมหาราชมงคลมุนีเจ้าคณะใหญ่หนกลางกรรมการมหาเถรสมาคม ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดไตรมิตรวิทยารามกรุงเทพมหานคร องค์อธิบดีสงฆ์ด้วยความเคารพอย่าง ยิ่ง เรียนหม่อมหลวงสลาลีกิติยากรประธานในพิธีข้าราชการพ่อค้าประชาชนพี่น้องศรัทธาสาธุชนคณะศิษยานุศิษย์ เนื่องในการประกอบพิธีบำเพ็ญกุศลอายุวัฒนมงคลครบ 80 ปีพระเดชพระคุณพระราชวัชรธรรมโสภณ ศิลาสิริจันโท ในวันจันทร์ที่ 14 ตุลาคม พุทธศักราช 2567 ณ ธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลาสิริจันโท อำเภอเมืองกาฬสินธุ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ ซึ่งบัดนี้พร้อมแล้วที่จะประกอบพิธีโดยในเบื้องต้นจะเป็นการประกอบพิธีทักษิณานุปทานอุทิศถวายแด่บูรพาจารย์ ในนามของคณะศิษยานุศิษย์ขอรับเกียรติจากหม่อมหลวงสลาลีกิติยากร ประธานในพิธีได้ให้เกียรติจุดธูปเทียนบูชาพระไตรณโต๊ะหมู่บูชาถัดจากนั้นได้ถวายตาลปัตรพัดรองแด่พระสงฆ์สมณศักดิ์ทั้ง10รูปตามลำดับสืบไปขอเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ ในลำดับนี้ขอเรียนเชิญ คณะสัตยาสาธุชนได้บำเพ็ญบุญกิริยาด้วยการประนมมือครับ ถัดจากนั้นประธานในพิธีจะได้ถวายตาลปัตรพัดรองแด่พระสงฆ์สมณศักดิ์ ทั้ง10รูปครับ ครับเมื่อเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับ ประธานในพิธีจะได้เข้านั่งอย่างที่รับรองตามเดิม ครับในลำดับต่อไปนะครับขอเรียนเชิญนายสนั่นพงษ์อักษรผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ ได้ให้เกียรติจุดเครื่อง ทองน้อยนะครับเบื้องหน้าบูรพาจารย์ตามลำดับขออนุญาตเรียนเชิญครับ มะยังพันเตวิสุงวิสุงรักนัตถายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะทุติยัมปิมายังพันเตวิสุงวิสุงรักนัตถายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะตติยัมปิมายังพันเตวิสุงวิสุงรักนัตถายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉาม
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทิน